แน่นอนครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ ว่ากันว่านะครับ การเดินทางนะครับยังต้องการเข็มทิศความสำเร็จในชีวิตย่อมต้องการแนวทางที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ รับฟังแนวทางแนวคิดดีๆนะครับ จากประธาน Unity Team ปรบมือรัวๆดังๆในใจแบ็กกลับไปช่องแชทสภากาแฟวันนี้วันที่ 7 กดเลข 7 สำเร็จทุกอย่างเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้วนคุณศิริกาญจน์ รุ่งกิจกีรติพรขออนุญาตเรียนเชิญพี่อ้วนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านอาจารย์ตั้งมั่นนะคะสวัสดีนักธุรกิจ PSK 2005 ทุกท่านค่ะรวมถึงสวัสดีท่านผู้นำทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ตั้งมั่นนะคะที่ให้เกียรติแม่อ้วนได้มาร่วมแชร์แบ่งปันในห้องสภากาแฟเช้าวันนี้ค่ะพี่อ้วนศิริกาญจน์ รุ่งกิจกีรติพรต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทั้งสองท่านนะคะท่านอาจารย์ภัคพลเหลืองไพศาลกุลแล้วก็ท่านมาดามเคสนะคะคุณเกศศิรินทร์ พาตรัง upline สูงสุดในสายงานค่ะคุณจิมมี่หรือคุณท่าน President จิรวัฒน์สมบูรณ์ของเรานะคะขอบคุณทีมงานใต้สายงานทุกท่านค่ะจะว่าไปแล้วเราทุกคนต้องการความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น แล้วความสำเร็จของเราหน้าตาเป็นยังไงเคยถามตัวเองไหมคะพวกเราเคยนิยามความสำเร็จตัวเองไหมแล้วความสำเร็จมันมีความหมายยังไงกับเราเราคิดเองเลือกเองเลือกตามคนอื่นหรือปล่อยให้สังคมตัดสินว่าเราควรให้คุณค่ากับอะไร เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะถ้าเราจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ล่าความสำเร็จที่เราไม่ได้ต้องการอย่างแท้จริงเลยความสำเร็จไม่มีนิยามค่ะหรือไม่มีความจำกัด ไม่มีคำจำกัดความที่ตายตัวค่ะเราทุกคนต่างมีนิยามความสำเร็จที่แตกต่างกันออกไป <coughs> ขอโทษค่ะ เราเท่านั้นที่ตัดสินได้ว่าความสำเร็จของเรามีหน้าตาเป็นยังไงเราไม่ควรไปสนใจว่าคนอื่นจะยอมรับไหมเราต้องซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองถ้าเราไม่นิยามความสำเร็จของตัวเองเราก็จะเสี่ยงที่จะใช้ชีวิตตามนิยามความสำเร็จของคนอื่นเพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบต่อความสำเร็จของตัวเองค่ะเริ่มด้วยการที่เราต้องรู้ให้ชัดเจนว่าความสำเร็จเราคืออะไรความสำเร็จเราคือการที่เรามีความสุขในทุกๆวันได้ความสำเร็จของเราคือการที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราใฝ่ฝันหรือความสำเร็จของเราคือการที่เรามีชีวิตแบบไร้กังวลเยอะแยะแตกต่างกันออกไปค่ะถามตัวเองบ่อยๆความสำเร็จของเราคืออะไรแล้วความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตเราเราต้องรู้ค่ะว่าชีวิตเราต้องการอะไรเพราะความชัดเจนมันคือพลังเป้าหมายที่คลุมเครือย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คลุมเครือเช่นกันค่ะชีวิตของคนเราเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนแปลงได้ มันต้องขึ้นอยู่กับเราถ้าเราไม่ยอมให้มันเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ <coughs> การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจว่าตัวแปรที่สำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้คือตัวเราเองไม่ใช่ปัจจัยภายนอกหรือเพราะโชคช่วยยิ่งถ้าคิดจะยกให้เป็นเรื่องของโชคนะคะลืมไปได้เลยค่ะเพราะถ้าเราหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะโชคดีประสบความสำเร็จถ้าคิดแต่จะพึ่งพาโชคเราจะปล่อยพลังอำนาจในตัวเราไปให้สถานการณ์ภายนอกเราจะสูญเสียศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ทำให้เราลดโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จ พูดให้ถูกก็คือโชคสามารถช่วยเราได้ แต่ไม่ใช่องค์ประกอบหลักที่จะตัดสินความสำเร็จหรือความล้มเหลวของเรา เราต้องรับผิดชอบต่อตัวเอง หาวิธีที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ยึดมั่นอย่างแน่วแน่สม่ำเสมอ แน่นอนค่ะ โชคมีผลต่อชีวิตเราแต่อย่าคาดหวังพึ่งพาโชคจนลืมที่จะมุ่งมั่นตั้งใจลงมือทำ เพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าโชคมันจะมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบชีวิตของเราแบบ 100% กำหนดวิธีที่จะพาไปสู่จุดที่เราต้องการ ลงมือทำทุกอย่างด้วยสองมือของเราเอง ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชค ความพยายามระยะยาว การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหาก ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ ถ้าเราทำให้ดีที่สุดแล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ นำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้ว โชคจะลอยเข้ามาหาเราเอง ชีวิตของเรามีสองทางเลือกค่ะ เลือกที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเอง หรือเลือกที่จะเดินตามเส้นทางของคนอื่น พยายามทำตัวเหมือนคนอื่น <coughs> เหมือนคนส่วนใหญ่ <coughs> ทำตัวเป็นคนที่เราไม่ได้อยากจะเป็น เพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น แล้วก็ใช้ชีวิตแบบพึ่งพาคนอื่น ไม่ว่าจะจากผู้เชี่ยวชาญจากโค้ชขอคำแนะนำในวิธีการดำเนินชีวิต แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่เราต้องการได้หรอกค่ะว่า เราควรใช้ชีวิตแบบไหน ไม่มีใครกินข้าวแทนเราได้ ดูแลสุขภาพแทนเราได้ คิดและตัดสินใจแทนเราได้ ที่สำคัญไม่มีใครที่จะใช้ชีวิตแทนเราได้ ฉะนั้นเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในรูปแบบของเรา เราต้องเชื่อหัวใจของตัวเอง กำจัดความคิดที่ไม่ใช่ของเราออกไป ทิ้งเป้าหมายหรือความฝันที่ไม่ใช่ของเรา กล้าที่จะทำตามเป้าหมายและความฝันของตัวเอง อย่ายอมให้คนอื่นหรือสังคมมานิยามชีวิตความสำเร็จของเรา ซื่อสัตย์กับหนทางของเราค่ะ มีนักเขียนคนหนึ่งเคยพูดว่าชีวิตของคุณนั้นเปรียบเสมือนผ้าที่ว่างเปล่าผืนหนึ่งที่คุณเป็นเจ้าของ ดังนั้นคุณต้องวาดมันด้วยสีแห่งความปรารถนาและความฝันของตัวคุณเอง ความมุ่งมั่นหรือความปรารถนาเพียงแค่อย่างเดียวก็ไม่พอค่ะ เราต้องมีความ มุ่งมั่นและความปรารถนาอย่างแรงกล้า เพราะถ้าเกิดมีความปรารถนาอย่างเดียว ในไม่ช้าก็เร็ว เราจะหาข้อแก้ตัวเพื่อที่จะยอมแพ้ สำหรับความสำเร็จแล้วต้องอาศัยความปรารถนาบวกความมุ่งมั่นอย่างเต็มร้อยถึงจะช่วยให้เราบรรลุสิ่งที่เราต้องการได้ ความสำเร็จที่ไม่ธรรมดาเกิดจากความปรารถนาและความมุ่งมั่นอันแรงกล้า และความมุ่งมั่นอันแรงกล้าเป็นรากฐานของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มีเรื่องเล่าสั้นๆอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่อ้นอยากเล่าให้พวกเราฟังค่ะ มีพ่อลูกคู่หนึ่งพ่อซื้อจักรยานมาให้ลูกชายที่ยังปั่นจักรยานไม่เป็นเลย แล้วก็ให้ลูกหัดปั่นจักรยาน ลูกปั่นไม่เป็นล้มแล้วล้มอีก มีแผลถลอกปอกเปิกเลือดซึม บัดลูกชายบอกกับพ่อว่าพ่อครับผมคงทำไม่ได้หรอกผมไม่มีพรสวรรค์พ่อบอกว่าลูกหมายความว่าเด็กทุกคนบนโลกใบนี้มีพรสวรรค์ในการปั่นจักรยานยกเว้นลูกอย่างนั้นใช่ไหมการปั่นจักรยานไม่ต้องใช้พรสวรรค์เลยฝึกต่อไปพ่อเชื่อว่าลูกทำได้ลูกชายจึงเริ่มใหม่ มุ่งมั่นในการปั่นจักรยานต่อไปในวันที่3ค่ะเขาเริ่มทรงตัวได้แล้วก็ปั่นจักรยานได้ในที่สุดเขาตื่นเต้นและดีใจมากเขาปั่นจักรยานผ่านหน้าพ่อของเขาไปพร้อมกับตะโกนบอกพ่อว่าพ่อครับผมปั่นจักรยานได้แล้วพ่อหัวเราะแล้วก็ตะโกนบอกไปว่าอย่าลืม3วันแห่งความล้มเหลวที่ผ่านมานะลูกเพราะต่อไปชีวิตลูกมีโอกาสที่จะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้อีกแน่นอนชีวิตเราเองก็เหมือนกันค่ะอาจจะเคยล้มลุกคลุกคลานมาบ้างแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราก็จะผ่านมันไปได้ชีวิตเราก็เหมือนการปั่นจักรยานเราต้องปั่นอย่างต่อเนื่องถึงจะทรงตัวได้ท้ายที่สุดเมื่อเราเก่งขึ้นจะปั่นแบบไหนเราจะเป็นคน ควบคุมมันเองถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ใช่ค่ะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เรามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเรามาให้ความรักความอบอุ่นเรามาแบ่งปันกันเพราะเราคือสายเลือด PSK 2005 เหมือนกันเราเปรียบเสมือนพี่น้องครอบครัวเดียวกันค่ะสำหรับพี่อ้วนคงพูดคุยกับพวกเราแค่นี้ก่อนนะคะและช่วงเวลาต่อจากนี้พี่อ้วนขอคืนหน้าที่ให้กับท่านอาจารย์ตั้งมั่นไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะขอบคุณและก็สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ